สวัสดี สวัสดีพี่น้องผู้ไปสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะคุณผู้ชมสำหรับเติมที่ 2 หรือบินที่2นะคะจัดไปกับเกมนี้ค่ะความลับคีโอพัตตาหรือ Secret Cleopatra นะคะ Infinity Real นะคะมีเพาไม่มีสิ้นสุดนะคะคำนี้คืออะไรนะคะเป็นการสุ่มตัวคูณนะคะถ้า combo ไหลต่อนะคะตัวคูณก็ไม่มีที่สิ้นสุดถือว่าดีมากสำหรับเกมนี้นะคะถ้าแตกนะคะคุณผู้ชม จัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับบินที่2แล้วนะคะเพื่อนสาวถ้าไม่แตกอีกแล้วคุณผู้ชมต้องเซาเล่นแล้วเนาะ ว่าแตกเฮ็ดจังใดเราเซาเล่นตัวเนาะ มาค่ะงบ 1,000นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปกันที่ bet 8 บาทนะคะขอกดมือก่อนแล้วกันช่วงนี้ติดกดมือมากเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ โอ้เย่มาค่ะคุณผู้ชม bet 8 บาทนะคะสำหรับงบ 1,000 บินที่2จะรอดหรือไม่รอดขอเข้าฟรีนะคะ ขอเข้าฟรีมีสิทธิ์ลุ้นนะคะเชื่อไหมว่า bet 3 บาท 4 บาทนะคะถ้าหมุนตันแล้วลายเกมแตกนะคุณผู้ชมเคยแตกสูงสุดหมื่นกว่าเลยนะคะงบหลักร้อยเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้นะงบ 400 แตกเกือบ 40,000 ได้มั้งนะแล้วเพิ่ม bet เล่นต่อซื้อฟรีไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สุ่มตัวคูณหมุนตันยาวๆค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ Secret Cleopatra แตกหรือไม่เนี่ยกับเกมนี้โอ้ยเขียว4 Y 4ดวงตา4ไม่มาเลยนะคะ จังหวะนี้ไหลคิวแตก300ได้ไหมไม่ได้นะคะ โอ้โหเกมแข่งไม่ไหวนะคะ PG วันนี้นะคะ แตกสัวๆจะเกมนะดู มาเป็นมงคลตาให้หน่อยนะคะได้ไหมเอ่ย ไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชมหน้าเกมไม่ไหลเลยค่ะ แบบนี้เรียกว่าหน้าเกมไม่ไหลเลยนะคะ โอ้โหไม่ติดเลยแตกยากมาก มาเดี๋ยวซื้อให้ดูนะคะเดี๋ยวลองหมุนตัน bet 3เล่นยาวๆค่ะคลิปนี้ อยู่กันยาวๆนะคะเหมือนเดิมนะคะโอโจด้วยใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะมาขอผ่าน ไม่ตกดำไม่ตกดำไม่ตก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 แล้วตกแล้วตกรับ อะไรวะ ดำปี ดำปีดำปอดนะคะดำปอดดำปี ตกดำไปแล้วไม้หนึ่งนะคะคุณผู้ชมไม้นี้ขออีกรอบหนึ่งนะคะไป ว่าดำอีกเรียบร้อยโรงเรียนวัดไปเลยค่ะไม่ต้องเรียนแล้วนะคะโรงเรียนจีน โอ้โห วันนี้เกมอะไรก็ไม่แตกเลยนะคะคุณผู้ชม อารมณ์มันยังค้างอยู่นะคะกับการหัวเสียนะคะ หัวร้อนไม่ไหวเด้อ มานี่ขอเริ่มเลยนะคะ มา ดูซิว่าหน้าเกมจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวคูณรอบละ1นะคะเพิ่มไปทีละ1นะคะ ไปนอนค่ะไม่แตกก็ไปนอนนะคะ สวยค่ะ โอ้โหอะไรแค่นี้49มาหน่อยพี่ ตกดำไม่พอนะคะ หมุนไปแล้ว ซื้อไปแล้วไม่แตกอีกเหลือเชื่อนะ วันนี้อาการมันเป็นยังไงนะคะสำหรับเกมในค่าย PG ฟรีในฟรีมา โอ้โหไหลยาวๆค่ะ14 Y 4ติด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 อย่าหมุนนาน โอ้โห เป็นเพราะหมุนนานนะทุกคนตรงนี้ รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องเล้าไปเลยค่ะ สู่ขีดแน่นอนนะคะทรงนี้ กะว่าจะเป็นทรงซอสสักทรงเสียสักหน่อยนะคะฟรีเกมไม่แตกเลยคุณผู้ชม ไหลมา โอ้โห <laughs> มิงกระบา ไปสุดแล้วอยู่ที่หมดตูดค่ะคุณผู้ชมนะ ไปค่ะ งบ 1,000 มาเร็วเค็มเร็วแซงทางโค้งมากนะคะคุณผู้ชม ทำใจนะคะวัยรุ่น ฟรีฟรีมาเป็น10ลูก ยาวๆขออีกตัวนึงอุ้ยโต อะโตอะโจอะโจอะจ้าโอ้โหไม่ลงนะคะ ไอ้บ้าเอ้ยตัวหนึ่ง scatter ไม่มานะคะเกือบแล้วไง เกือบแล้วคุณผู้ชมรอมันอีกนิดนะคะจะหมดก่อนหรือจะฟรีมาก่อนนะคะอะไรมาก่อนกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับเกมนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากแล้วนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะโอ้โหลุ้น scatter ตัวที่3ยากมากเลย ลุ้นในลายเก็บติดยังยากเนี่ยแล้วจะลุ้น scatter ได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยค่ะ <coughs> EKO <coughs> 9มาไวมา 94 Y 4ไหลยาวคูณ5ไม่ถึงคูณ3เป็นพอนะคะ ไม่ต้องสืบเลยนะคะว่าวันนี้หรือคลิปที่2จะเสียหรือจะได้นะคะ ทรงเดียวค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะไปเทปูนกันนะคะรับจ้างดำนารกก้าได้หมดค่ะทุกวันนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งไม่เข้าแน่นอน อุ้ย ไม่กล้าหมุนเลยกลัวตกดำ ฟรีเกมเบ็ด10ค่ะคุณผู้ชม ว่าตกดำแน่นอนนะคะ2ไม้ไม่ผ่านนะคะขอเริ่มเลยแล้วกันนะเอาก่อนเล็กน้อยถึงปานกลางยังไงก็ได้นะคะ อ๋อสวยๆรายจ่ายเยอะๆดวงตามหาเสน่ห์สวยแถว4มา คอมโบเนี่ยมันน่าทุบกระบาลจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะคะใช้ความรุนแรงเฉพาะ เกมในวันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วจะมาทำเพื่อ scatter นะคะ งงในงงฟรีเกมแตกน้อยมาก ดวงตา อีกแล้ว อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เข้าฟรีแต่ไม่จ่ายนะ นั่นไง scatter มาขั้นอีกแล้ว ฟรีเลยสิ มา ขอหน่อยพี่ โอ้โห ปวดกระบาล ชื่อกระบาลมากเลยบอง อะไรกันคะเนี่ย ไปโกรธใครมาก่อน หืม ไปโกรธอะไรมาก่อน เกมใน PG วันนี้แตกยากมากทุกคน J4Y4 มาไหลยาวๆนั่นไง ส่งยังแบดแซดยังบ่อย ดวงใจฉันรักเธอไปแล้วเนาะไปค่ะเป็น30ตู้ไปเลยแตกคือแตกไม่แตกคือจบเจ้าค่ะ1เท่าพอถอน ยากมากเลยคุณผู้ชม โอ้โหอีกตัวหนึ่งเบ็ด30โอ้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 ย พอแล้วเนาะนะคะ พักก็ยาวค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในรอบเย็นเลยนะกันนะคะคุณผู้ชม แตกหน่อยคีโอไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะคะขอบวกบวกขอยับยับได้ไหม ส่งยังแบดแซดยังปล่อย ทำใจไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมหมุนแล้วตกดำ2ไม้คือรู้เรื่องนะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ เหนือสาวถ้ำยังมีเกมคีโอนี่แหละค่ะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเล่นเกมแบบเรียลไทม์ทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากเล่นเกมอะไรนะคะก็เข้ามาดูที่ช่องกันได้ก่อนนะคะเกมไหนแตกดีค่อยเล่นตามเกมไหนไม่แตกนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะคุณผู้ชม อย่างน้อยนะคะน้ำเสียไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมอย่าเสียก็พอนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยไม่เกินคูณ3แน่นอนก็หมดแล้ว กางเขนมา มับเขาให้ตัดไปอีก408อู้แตกสูงสุดเลยนะ ยังไงแถว4มาไวมา โอ้ย scatter มาอีกแล้วทุกคน ชอบ shot feel นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงมาก่อนนะคะ กลับมาที่ทุนเกือบจะเท่าเดิมแล้วนะคะ มับอีก3ตัว ขอ4ตัวไปเลยไม่ขอแล้ว3ตัวนะคะ scatter กูจะรั่วแล้วนะคะคุณผู้ชมนะเกมอะไรก็ไม่แตกเลยนะคะ ยังไงสิ ต่อกันที่ bet 50วัดใจไปเลยนะคะ เข้าฟรีให้จบเจ้าไปเลยค่ะ ถ้าเข้าฟรี bet 50แล้วไม่แตกก็เลิกเล่นเกมนี้ ไปยาวๆค่ะ อีกตัวหนึ่ง อุ้ยทำไมไม่มา ไป bet 30 40ต่อเลย โอ้โห ควายเห็นควายยังบืนใส่หน้าเลยนะกับเกมนี้ ไปค่ะ ไปรับจ้างเทปูนกันได้เลยนะคะ 2 เกมที่เสียไปนะคะในวันนี้ ไม่หมานเลยนะคะ บทจะเข้าก็เข้าดื้อๆ บทไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยนะคะคุณผู้ชม ยอมใจจริงๆนะคะสำหรับเกมในค่าย PG ในวันนี้นะคะทุกคน พอเศร้าก็เศร้าเด้อ ค่ะ พอเศร้าก็เศร้าเด้อ J4 Y4 J4 Y4 ไหลมาลูกเป็น40 J4 Y4 คูณ10ไปเลย โอ้โห220นะคะทุกคน เขียวมา โอ้โหเกือบลงสีเขียวนะคะ ไม้กางเขน เป็นไดสาว จือบอ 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 ว่าจือติ เอาเข้าไป โอเค ซิการ์เรต รู้เรื่องค่ะคุณผู้ชม เนี่ย แถว3ไม่ค่อยติดเลยนะทุกคน ลายเกมไม่จ่ายเลยนะคะ ยังไง บอกได้ว่ารักคำเดียวเท่านั้น โอเค ทุกคนไม่รอดนะคะสำหรับเติมที่2ไม่แตกอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้ายากมากตกดำเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้ขอพักก็ยาวนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่จะขอเกมนี้กันเข้ามานะคะก็ขออนุญาตพักก่อนนะคะไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชม2เติมไม่แตกนะคะเดี๋ยวดูเกมที่3กันนะคะว่าจะมีเกมอะไรแต่บ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปดูในกลุ่ม Lucky Time นะคะเปอร์เซ็นต์การแตก จะมีเกมอะไรบ้างนะคะวันนี้จะแตกกี่เติมนะคุณผู้ชมเสียไปแล้ว2เติมนะคะฝากกดไลค์กับคลิปนี้กันด้วยทุกคนไปละบ๊ายบาย